สวัสดีครับพบกับเราเวสป้านำศิลป์สาขาอยุธยานะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ ในการตรวจเช็ค ระดับน้ำหม้อน้ำนะครับ ว่า น้ำหม้อน้ำแห้งหรือไม่นะครับเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว GTV 300 นะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ เราใช้ประแจดอกจีบนะครับ ที่เราแถมไปให้ในรถนะครับไขตรงนี้นะครับ ไขออกมาเลยนะครับ อันนี้นะครับจะมีหม้อพักน้ำหม้อน้ำอยู่นะครับ เบื้องต้นแล้วก็หมุนออกนะครับ ในการตรวจวัดนะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ มันจะมี2ระดับนะครับ อันนี้คือระดับต่ำนะครับ จะมีภาษาอังกฤษบอกอยู่นะครับ ส่วนข้างบนสูงสุดคือระดับแม็กนะครับ น้ำไม่ควรต่ำกว่าระดับมิลนี้นะครับ และก็ไม่สมควรจะสูงมากกว่าระดับแม็กนะครับ หรือถ้าลูกค้ามองไม่ชัดสามารถดูในนี้ได้นะครับ จะมีภาษาอังกฤษบอกอยู่นะครับ น้ำหม้อน้ำไม่สมควรจะสูงกว่าแม็กขึ้นมานะครับ ก็ในการเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าใช้น้ำยาเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ไม่แนะนำให้ลูกค้าเติมเฉพาะน้ำเปล่านะครับ เพราะจะมีผลเสีย มากกว่าผลดีนะครับบ๊ายบาย